ธีมของเราในวันนี้ก็คือธีมแฮกเกอร์ขออนุญาตนะฮะ ต้องเปลี่ยนแว่นนิดหนึ่งฮะ Ophtus ใน Pop Culture เนี่ยเราเห็นกันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในหนังฮอลลีวูดเราก็ให้คะแนนกันไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาดูฉาก hacker scene แล้วก็แฮกเกอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในหนังหรือในเกมนะครับ แล้วก็มาให้คะแนนกันครับผม แต่ตอนนี้กูมองไม่เห็น <laughs> กูมองไม่เห็น สำหรับคอนเทนต์หลักของเราในวันนี้เนี่ยนะครับก็สนับสนุนโดย Honkai Starrail นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยก็กำลังจะออก patch ใหม่นะครับ แล้วก็มีตัวละครที่เป็นแฮกเกอร์นะสิ ใช่แล้วล่ะครับ ดังนั้นตัวละครใหม่ที่เป็นแฮกเกอร์ที่ชื่อว่า Silver Wolf เนี่ยนะครับ ก็จะถูกเราให้คะแนนในครั้งนี้ซะด้วย Silver Wolf <laughs> สปอนเซอร์มา คิดว่าโอ้จะขายของ no โดนด่า Silver Wolf ครับผมจะเป็นตัวแรกที่เราจะมารีวิวกันนะครับ จาก Honkai Starrail ใน Pop Culture เนี่ยนะครับ เขาจะต้องให้แฮกเกอร์เป็นคนที่แบบว่าจี๊ดจ๊าดเท่ๆแบบตุ๊ดตุ๊ดแล้วมันต้องอมมันเคี้ยวหมากฝรั่งไม่รู้มันเป็นอะไรมันต้องเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วมันก็เป่าปึกอย่างเงี้ยแล้วเป็นคนแบบ cool ๆเท่ๆนะฮะในชีวิตจริงนั้น <laughs> ผมบอกเลยว่า <laughs> มันไม่ใช่ ส่วนเพลงที่ใช้เนี่ยก็ต้องเป็นเพลง 8 บิต
I can do this in my sleep.
มาแล้วฮะ Silver Wolf กับตัวละครใหม่จาก Honkai Star Rail เป็น
Whatever.
แฮกเกอร์นะครับ
Let's get this over with.
เข้าสู่โลกใบนี้
The Antimatter Legion?
แล้วต่อสู้ยังไงคุณสงสัย
Interesting.
แว่นนี้ก็คือเพิ่งเปิดตัวไปวันก่อนนะครับ เป็น Apple Vision Plus
Whatever. Let's get this over with. The Antimatter Legion?
นะแว่นเจ๊ไฝนั่นเอง มาฮะ
Interesting. Let's see.
ใส่แว่นเจ๊ไฝปุ๊บ ใช่แล้วฮะ
Just a couple of small fry. But I don't mind an easy mode run.
เป็นแฮกเกอร์ ที่
I guess I can play a while.
มีปืนใหญ่
Warm-ups over.
โอเค
<laughs> Easier than I thought.
นี่เป็นคน cool ๆต้องเดินหันหลังมาแล้วไม่หันไปมองกลับ เราเป็นไงฮะ จังหวะนี้ ยิงครับ
Why do low levels make the most noise?
เอ้ย no damage เอ้ย
Wanna beat me?
เอ้ยมันก็เท่เหมือนกันนะ
Come back in a century. Ah.
เขาทำ PV เขาทำ character PV เท่มากเลยอ่ะทุกคนก็บอกว่านี่มันไม่ใช่แฮกเกอร์
Why do low levels make the most noise?
แต่ ว่า เขาเป็นแฮกเกอร์แชท เป็นแฮกเกอร์ที่ต้องติดเกมไง
Want to beat me?
มันต้องเล่นเกมอะถ้าเกิดว่าเป็นแฮกเกอร์แล้วติดเกมนะ ผมบอกเลยนะ ใช้โปรเป็นเกมเมอร์แบบที่เราเกลียด Silver Wolf คือเกมเมอร์แบบที่เราเกลียด ถ้าเล่น Battlefield ก็คือยิงตายทั้ง map นะ เข้ามาถึงปุ๊บยิงปึ้งตายทั้ง map เพราะเขาเป็นแฮกเกอร์ไง หรือจะเป็นแบบพวกมองทะลุกำแพง พวกเปิดบอทเปิดโปรที่เราเพิ่งพูดกันไปเมื่อเสาร์ที่แล้ว เป็นแฮกเกอร์แบบที่เราไม่ชอบ ก็คือ Honkai Starrail ตีความแฮกเกอร์ว่าเป็นเกมเมอร์ cool ๆนะครับ ซึ่งทุกคนบอกว่าเห็นแล้วนี่มันเกมเมอร์มันไม่ใช่แฮกเกอร์ ทุกคนนี่คือแฮกเกอร์ทำไมคุณถึงทราบ เพราะว่าในบีฟบอกว่าแนะนำตัวละคร 5 ดาว limited ใหม่ Silver Wolf หนึ่งในแฮกเกอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล และเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กรลึกลับอย่างกลุ่มนักล่า Stellaron ในบีฟบอกเขาเป็นแฮกเกอร์สปอนเซอร์บอกว่าแฮกเกอร์ก็คือแฮกเกอร์ไหนมาดูสิ Silver Wolf เป็นแฮกเกอร์อัจฉริยะที่เต็มไปด้วยไหวพริบ และยังเป็นเกมเมอร์สุด hardcore อีกด้วย เธอไม่สนทั้งอำนาจหรือกฎเกณฑ์ ในจักรวาลนี้มีเพียงไม่กี่สิ่งเท่านั้นที่สามารถดึงดูดความสนใจของเธอได้ และเป็นเรื่องยากที่จะเอาชนะของเธอในด้านนี้ เป็นไง แชทมึงว่ากูดุดันไม่เกรงใจใครปะได้อยู่นะ ก็ตัวละครสุด cool นะครับ Silver Wolf พร้อมแล้วที่จะให้คุณดึงกาชาทันทีที่เซิร์ฟเปิดบอกเลยฮะ อยากได้ Silver Wolf ไปครอบครองก็ได้นะครับ แล้วก็ทุกคนหน้าม้าทั้งหลายนะครับ รบกวนกดลิงก์ฮะ เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่า โอ้คุณอาร์มนี่ คนกดลิงก์คุณอาร์มนี่เยอะมากเลยนะครับ คนที่เล่นอยู่แล้วกดด้วย คนที่ยังไม่เล่นไปโหลด อันนี้คือสปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วย ต่อไปเราไปดูส่วนของภาพยนตร์ดีกว่า เราเคยทำเรื่องโปรแกรมเมอร์ดูหนังแฮกเกอร์ไปแล้ว ซึ่งเราก็สนุกกันมากในวันนั้น คือในคลิปนั้นเนี่ยเราไปดูแบบหนังแบบบางเรื่องที่มันแบบรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยสมจริงมากใช่ไหมงั้นวันนี้เราสตาร์ทด้วยเรื่องที่เราคิดว่าเป็น the top the best หนังแฮกเกอร์ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูหนังแฮกเกอร์คุณจะต้องดูเรื่องนี้เพราะว่ามันสมจริงมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูเพื่อความแบบเรียนรู้โลกแห่งความ hacking อะไรอย่างนี้นะดีไหม request แรกเข้ามา Snowden งั้นเราไป Snowden กัน Snowden เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่มีฉากแฮกที่สมจริงที่สุด มันจะไม่สมจริงได้ไง มันสร้างจากเรื่องจริง ดังนั้นเราไปดูกันดีกว่า
It's the cleanest Pakistani I've ever seen. We got no first degree ties to government or ISI, no shady family.
Well, it's not.
อันนี้จะเล่าให้ฟังเป็นฉากที่สโนเดนเข้ามาทำงานที่ NSA นะครับ แล้วเพื่อนก็โชว์ให้ดูว่าเขามีอุปกรณ์ที่ทำอะไรได้บ้าง ในฉากนี้เนี่ยนะครับเขากำลังโชว์ว่าเขามีข้อมูลของคนคนนี้ เสร็จแล้วคนคนนี้รู้จักใครบ้าง first degree contact คือ contact โดยตรงคนนี้มีใครบ้าง อาชีพอะไรนะครับ เป็นอะไรกับเขา เสร็จแล้ว second degree contact ก็คือคนรู้จักของคนรู้จักอีกทีหนึ่ง ก็โชว์ให้ดู
No shady family.
ก็คือมาโชว์ของว่า NSA เนี่ยมีข้อมูลของคนเหล่านี้อยู่
Can we look through his family?
Mm-hmm.
ถามก็เริ่มถามแล้วว่าไอคนนี้เราหาจุดอ่อนของเขายังไงดีเราไปดูข้อมูลของครอบครัวได้ไหมอ่ะก็เปิดดูข้อมูลครอบครัว
How about his sister-in-law?
อ่ะน้องสะใภ้นะ
What is that? Is that some video that she sent somebody?
No, this is live.
อันนี้น่ากลัวก็คือสโนเดนนะถามว่าอันนี้คือวิดีโออะไรหรอวิดีโอที่เขาส่งให้คนอื่นดูหรอแล้วเพื่อนบอกว่าเปล่าเปล่านี่วิดีโอสด เริ่มช็อกละเริ่มเอละ
Out of Paris.
What do you mean live?
หมายความว่ายังไง สดอะ
Optic nerve? It's camera and mic activation. I wish we could take credit, but the Brits wrote it.
Activation?
Yeah, her
เปิดกล้องเลยนะเปิดกล้องโน้ตบุ๊กเลยเปิด ไมค์เลย
laptop's off. 15-year-old daughter at the international school.
Yeah, Facebook? Is that possible?
Dude, Facebook's
อ่ะทีเนี้ยถึงฉากทีเด็ดละอันนี้คือเรื่องที่สโนเดนเปิดโปงเลยนะนี่คือเรื่องจริงนะทุกคนทุกคนนี่คือเรื่องจริงความสมจริงคือ 100% เพราะมันคือเรื่องจริง
my bitch.
Seriously? Like she fights with her parents or...
Don't worry, don't worry. I know all the hooks for this kind of phishing. Query name? So email, keyword, whatever selector you want. And justification is where I write.
อันนี้ฉากนี้น่ากลัวก็คือถ้าเกิดว่าจะเข้าไปดูข้อมูล Facebook ของใครสักคนหนึ่งเนี่ยก็คือพิมพ์ชื่อเข้าไปเสร็จแล้ว justification ก็คือเหตุผลในการขอเข้าดูใช่ไหมอย่างในตอนนี้ก็บอกว่าเป็นคนรู้จักของเป้าหมายประมาณนั้น
In other words, turning your daddy into a CIA informant.
Wait, that's it?
That's it, bro.
You don't have to get a FISA court order?
Mm-mm. No, not here.
นายก็เข้าได้เลยเหรอแล้วไม่ต้องขอคำสั่งศาลเหรอไม่ต้อง
Score's under 702 authority, which means no warrants.
Okay, but U.S. targets, then you'd have to get the court order.
You mean FISA? Yeah, there's a big-ass rubber stamp, dude. I mean, FISA judges are all appointed by the Chief Justice, who's like, you know,
นี่ทุกคนอันนี้คืออุปกรณ์ของจริงที่มีอยู่บนโลกใบนี้ที่รัฐบาลสหรัฐใช้ในการเข้าไปดูข้อมูลของแต่ละคนโดยที่ไม่ต้องมีหมายศาลนี่คือเรื่องราวที่สโนเดนเปิดโปงนี่คือโปรแกรมที่ชื่อว่า XKeyscore เป็นเรื่องจริงเข้าดูได้ทุกอย่างแล้วรวมไปถึงเพื่อนถึงทุกอย่างเลยแล้วก็ไม่ได้มีการจำกัดอำนาจอะไรเลยเจ้าของบัญชีไม่รู้ตัวโปรแกรมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ว่า NSA เนี่ยแฮ็กเข้าไปกับ Facebook นะครับมันเป็นคำสั่งคำสัญญาเป็นโปรแกรมที่ทำร่วมกันกับ Facebook กับโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มก็คือมีประตูให้ NSA สามารถที่จะเข้าไปได้เลยเป็นของจริงทางรัฐบาลสร้างเป็นกราฟเป็นอะไรนะครับเอกสารทุกอย่างดูหมดดังนั้นความสมจริงของเรื่องนี้เอาไปเลย10 เต็ม 10 <laughs> เหมือนจริง 100% เพราะนี่คือเรื่องจริง แล้วผมไม่ทราบคือทันทีที่สโนเดนเนี่ยออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยเขาก็โดน ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบใช่ไหม เขาก็ต้องหลบหนีไปอยู่ประเทศอื่นไปอยู่รัสเซีย เพื่อที่จะแจ้งให้คนทราบนี่เปิดปี 2013 นะทุกคน 10 ปีมาแล้ว โหนานเหมือนกันนะ สมัยนั้นก็โอบามา พอมีจริงเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ยก็มีการตรวจสอบจริงๆโดยคอนเกรสนะครับ แล้วก็บอกว่าโปรแกรมเนี่ยเลิกทำไปแล้ว แต่แม่คุณว่าไงอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าสมัยนั้น 10 ปี ก่อนหน้านั้นน่ะมันทำได้ขนาดนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือ มันไม่ใช่การแฮ็กเข้าไปจากรัฐบาลนะครับ มันเป็นโครงการที่รัฐบาลทำร่วมกับบริษัทต่างๆ เพื่อที่จะให้ข้อมูล ฝากไว้ให้คิดนะครับ จริงๆแล้วตอนที่สโนเดนออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะควรจะเป็นเรื่องที่แบบทุกคนควรจะตื่นตัวกันนี้อ่ะตอนนี้ก็คือเปิดเผยมาดังอยู่ 2 เดือน แล้วทุกคนก็ลืมมันไป โดยที่ทุกคนลืมไปแล้วว่าอันเนี้ย มันมีเหตุการณ์ละเมิดสิทธิ์ละเมิดความเป็นส่วนตัวร้ายแรงโดยรัฐบาลสหรัฐนะครับ สุดท้ายแล้วเรื่องก็เงียบไป ก็มีปรับปรุงตัวนิดหน่อย แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ โปรแกรมนี้มีชื่อว่า XKeyscore นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ รู้เรื่องเพิ่มเติมก็ลองไปหาดูได้ หรือถ้าเกิดว่ามันมีคอนเทนต์ที่แบบที่ละเอียดเยอะๆ ถ้ามันมีนะ เดี๋ยวเราจะเอามา cover กันในช่องนี้ก็ดี เหมือนกันว่า XKeyscore ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะแต่วันนี้เอาเท่านี้ก่อน ใช้กับคนที่อยู่ต่างประเทศได้ไหม คนต่างประเทศใช้ Facebook ไหมล่ะ นั่นแหละ ไม่ใช่แค่ Facebook ทุกคน Google Twitter มีหมดสมัยนั้น น่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีแอปพลิเคชันใหม่ๆ ที่ขึ้นมาเป็นแบบ Messenger ที่ encrypt แบบ end to end นะครับ อย่าง iMessage ที่ Apple ก็บอกว่า FBI ก็มาขอให้ทำอะไรแบบนี้ให้ แต่ว่า Apple ก็บอกไม่ได้ก็ทะเลาะกับรัฐบาลอยู่นะครับ ไปดูเรื่องต่อไปไปดูเรื่องต่อไปกัน Mr. Robot ครั้งที่แล้วเราบอกว่า Mr. Robot คือหนังแฮกเกอร์ที่สมจริงที่สุดในโลก ดังนั้นเราไปดูกันสักหน่อย
A vulnerable FTP server and its AS400, a far cry from the Android 0 days I'm using to own the FBI standard issue smartphone. The library was a test to see if I could even get into the comes an exploit.
เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแฮกทุกซีนคือของจริงไม่มีความปรุงแต่งใดๆไม่มีคือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขียนมาดีมากแล้วหนังก็สนุกมากด้วยนะไม่มีข้อที่เราบอกว่าไม่จริงเลย นั้นเป็นหนังที่โปรแกรมเมอร์ทุกคนยอมรับว่าทำได้ดีที่สุดคือไม่ว่าแผนการว่าเราจะแฮกบริษัทนี้อย่างไรการดำเนินการปัญหาที่เจอคือของจริงทั้งหมดดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะดู หนังแฮกเกอร์ที่สมจริงนะครับ Mr. Robot เราบอกแล้วเรื่องนี้10เต็ม10นะครับ
The programmatic expression of my will. I live for this shit.
อันนี้ก็นี่เรามาดูโค้ดกันดีกว่านะครับเนี่ยทุกคนโค้ดพวกนี้เนี่ยคือโค้ดจริงด้วยนะไม่ใช่เอาโค้ดอะไรก็ได้มาแปะให้มันไหลๆลื่นๆเป็นเหมือนแฮกเกอร์นะไอ้พวกนี้คือของจริงทั้งหมดเลยถ้าเกิดเราจะแฮกใครอะแม่งต้องประมาณนี้ไอ้ที่เปิดทุกอย่างด้านหลังเนี่ยก็ใช้ในการแฮกทั้งหมดนะมีส่วนใช่ไหม
Step 3. A reverse shell two-stage exploit. The
นี่ step 3ก็คือ reverse shell นะ reverse shell exploit นะก็คือการที่ทำให้เครื่องนะครับเอาส่ง shell กลับมาให้เราใช่ไหมแล้วเราก็จะสามารถ control ได้
ideal package. Load the malware into a femtocell delivery
ไอสิ่งที่เขาพูดเนี่ยใช่หมดเลยไม่มีพูดแบบภาษาแบบแฮกเกอร์หนังเรื่องอื่นว่าแบบนี่มัน encryption algorithm แบบ248 บิตมันสามารถที่จะต้องทำ <laughs> อะไรเงี้ยไม่มีแบบพูดเว่อร์ๆอะไรอย่างนั้นทุกอย่างของจริง Mr. Robot 10 เต็ม 10
system. My personal cell tower that'll intercept all mobile data, similar to my first time when I found myself staring at late book fees, employee names,
แต่พิมพ์ช้ามาก เอเลียตเป็นแฮกเกอร์ที่พิมพ์ช้ามากวันนั้นอาจจะไม่ได้กินกาแฟ
member addresses.
<laughs> เพิ่งสังเกตเหมือนกันไม่พิมพ์ช้าสัส
Employee names, member addresses.
ๆคือแม่งต้องเป็นแบบนักแสดงพิมพ์เองจริงๆเหรอวะชัวร์เลยเราไปดูซีนอื่นไหมก็คือหนังเรื่องนี้มีซีนแฮกแบบเยอะมากนั้นซีนนี้ก็ได้ฉากนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเป็นฉากที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเข้ามาทำงานที่ FBI นะแต่ว่าเขาเป็นเพื่อนกับเอเลียตแล้วเขาก็ไปเอาตัว Wi-Fi สับปะรด Pineapple Wi-Fi สับปะรดคืออะไรคือ Wi-Fi ปลอมที่จะแบบ broadcast ID ปลอมเพื่อที่จะหลอกให้คนอื่นเข้ามาให้เครื่องแถวนั้นเข้ามาเชื่อมแล้วก็จัดการใช้เครื่องนั้นในการกระโดดต่อไปในการแฮ็กอะไรอย่างนี้แหละปัญหาก็คือการโจมตีแบบนี้เนี่ยมันจะต้องเข้าไปที่สายงานจริงๆอ่ะนะเขาก็ต้องส่งเพื่อนเขาเข้าไปนะพอดีไปทำงานอยู่แล้วแล้วก็พอส่งไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องไปสั่งรันใช่ไหมสั่งให้มันรันทำงานอ่ะก็ต้องสั่งรันจากข้างในฉากนี้ก็คือ
Okay, final command. Ifconfig space wlan1 space up.
มันก็คือแต่ว่าคนนี้ไม่ใช่แฮกเกอร์แต่ว่าต้องเข้าไปทำการเปิดไอ้ระบบนี่ก็เลยต้องโทรเข้ามาเพื่อบอกคำสั่งให้พิมพ์คำสั่งว่าเปิด
Space
ifconfig
WLAN1
ทุกคนสาย network รู้จักกันดีอยู่แล้ว
up.
พิมพ์ไป ifconfig wlan 1 up wlan 0 up ก็คือการเปิดใช้เสา Wi-Fi ดูดิของจริงไงของจริงจัดคือรายละเอียดเนี่ยแล้วซอฟต์แวร์ที่ใช้คืออะไร OpenWRT ก็เนี่ยก็ซอฟต์แวร์ที่ใช้จริงๆถูกไหมก็ดังนั้น Mr. Robot ทุกฉากถ้าเราจะดูกันทุกฉากเราก็จะเจอทุกฉากเอาอีกสักฉากหนึ่ง
He never stood a chance. He uses useless virus scans, dated servers, and
<laughs> บอกว่าไอ้หมอคนนี้กระจอกใช้ไอ้แอนตี้ไวรัสอะไรก็ไม่รู้ใช้ของแบบว่าของเก่าซะด้วย
security software that runs on Windows 98.
Windows 98
It's one of the reasons why I made this place my primary care facility. I can make my health records
Remote Login แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนmedical record ของตัวเอง
look like every other obedient zombie out there.
แค่นั้นเอง
Okay.
นะเห็นไหมก็ของจริง Windows 98 คือเวลาที่เขาอธิบายการแฮกของเขาเนี่ยมันเท่มาก เอาอีกสักช็อตหนึ่งแล้วกัน กระป๋อง Pringles เหรอ เอากระป๋อง Pringles มา
This idea of an Alderson family outing.
What are you doing?
คุณถามว่ากระป๋อง Pringles เอามาทำอะไร
Making a high-powered antenna. Need to
เอามาต่อเป็นเสาสัญญาณ Wi-Fi ก็คือเอามาต่อเป็น antenna เพื่อที่จะยิงสัญญาณ Wi-Fi สามารถทำได้นะครับทุกคน สามารถทำได้ที่บ้านท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องปลากระป๋อง เอาไปครอบตัวเราเตอร์ครับ
piggyback off someone else's wire.
มันขยายสัญญาณได้จริงๆครับ มันฟิสิกส์ครับ เนี่ย
I loved it.
แล้วก็เอาตัวส่ง Wi-Fi ใส่กระป๋อง
All of a sudden, I
Pringles เพื่อที่จะขยายสัญญาณนะครับ ดังนั้นก็นี่ก็ทำได้ เรื่องจริง คือเห็นว่ามันละเอียดขนาดนั้นนะครับ ละเอียดขนาดไหนคิดดูแล้วกัน ช็อตนี้เนี่ย เอเลียตน่าจะโดนบังคับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะโดนบังคับให้แฮกอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเขาก็ให้คอมพิวเตอร์มา แล้วเป็นคอมพิวเตอร์ Windows สิ่งแรกที่แฮกเกอร์ทำก็คือดาวน์โหลด Kali Linux
And she said that I could have
<laughs> มันต้องไปทุกคน มันต้องไป Linux มันไม่ไหวจริง อะไรละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ มันก็ถูกต้อง ที่ผมบอกว่า Mr. Robot the best hacking movie แบบว่าไม่เกินจริงเลย เราไปดูอีกเรื่องหนึ่งไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่า Mr. Robot เนี่ย ก็คือได้ 10 เต็ม 10 ทุกซีนนะฮะ มันจะมีซีนที่เขาแบบเขาจะแฮกไอ้ facility เนี่ย ตึกเนี่ยเขาทำไงกำ USB นะ เอา USB ไปโยนที่ลานจอดรถ เอาไปโยนเลย เดี๋ยวก็มีคนเก็บ แล้วพอมีคนเก็บก็เสียบ พอเสียบก็แตก ซึ่งฟังดูโง่มาก ใครจะมาแบบ โอ้ย คุณเป็นตึกแบบที่ทำงานไอทีจะมีใครเอา USB แปลกปลอม มาเสียบเครื่องเป็นไปไม่ได้ คุณดูถูกความสามารถของมนุษย์มากไป บางทีคนเราก็รู้แต่ไม่ได้คิดนะโอ้ USB ไป2กิกเลยวะ เสียบนะบางทีวิธีการแฮ็กมันก็ง่ายแบบนี้ จริง คุณจะบอกว่าโอ้วิธีนี้ไม่ได้ผลกับคุณหรอกครับ ก็ไม่ได้ผลกับคุณหรอกแต่ได้ผลกับคนอื่น เครื่องข้างๆพอเครื่องข้างๆโดนแฮ็กเครื่องคุณก็โดนแฮ็กเหมือนกัน อ่ะถูกต้องแฮ็กคนง่ายกว่าแฮ็กคอมถูกต้องเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปโจมตีอัลกอริทึมเข้ารหัส encryption อะไรอย่างเงี้ยมันยากมันแบบโหมันแข็งแรงไปนู่นละแฮ็กคนดีกว่าเพราะว่าคนเราเดาได้ว่าทำงานอย่างคนมีข้อผิดพลาดเยอะมากนั้นไม่ว่าคุณจะแบบโทรมาสวัสดีครับผมเป็นคุณหมอของคุณ ขอ confirm อะไรเงี้ยแบบวันเดือนปีเกิดแล้ว password คืออะไรหรือบริษัทไอทีที่แตกๆที่โดนแฮ็กกันก็เพราะว่ามีคนสวมบทเป็น IT แล้วก็โทรมาหาสวัสดีครับนี่ IT นะครับรบกวนรีโมทที่ลิงก์นี้กดโหลดลิงก์ปุ๊บเรียบร้อยแตกง่ายมากบริษัทใหญ่ๆที่โดนแฮ็กเนี่ยส่วนใหญ่โดนแบบนี้ไม่ได้โดนเพราะว่าแฮกเกอร์เป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งโดน social engineering ทั้งนั้นโดน phishing ทั้งนั้นนะครับซึ่งความเสียหายมันก็เยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบถ้าเกิดจะแฮ็กที่มันยากไปดู อีกเรื่องหนึ่ง Who am I เราทำไปแล้ว Who am I รอบที่แล้วนะแต่ว่า มันมีซีนหนึ่งที่เราไม่ได้ cover Who am I อ่ะเขาทำดีมากเลยว่ะคือแบบว่าเป็นหนังเยอรมันผมเพิ่งทราบ Who am I เป็นหนังที่แบบว่าทำให้คนที่ไม่เข้าใจเรื่องแฮกเกอร์เห็นภาพง่ายมากไม่ว่าจะเป็นการคุยกันในห้อง IRC ห้อง chat room ที่แฮกเกอร์เขาคุยกันหรือการใช้ IP tracker ที่มีแบบมันจะมีฉากแบบนี้ เอาให้ดู อันเนี้ยก็คือปกติ IRC อ่ะมึงเวลาคุณคุย IRC chat อ่ะมันก็จะต้องแบบเป็นอย่างเงี้ยมึงเวลามึงคุย IRC กันในห้องแชทลับพวกแฮกเกอร์เขาคุยกันแบบเนี้ยแชท มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรเลยแล้วเราจะเอามาทำหนังมันก็เป็นแค่ข้อความขึ้นมาเฉยๆเนี่ยแฮกเกอร์เขาคุยกันแบบเนี้ยใน Deep Net Dark Net Forum เขาคุยกันแบบนี้เราจะทำยังไงให้คนดูเห็นอ๋อเราก็สร้างซีนขึ้นมาเลยว่าเนี่ยนี่คือ chat room แล้วนี่ก็คือคนเข้าไป
You sold identities.
He's working for the government. Got paid by the cops. My ex is confessing in another forum.
นี่แล้วก็ขอเข้าใช่ไหมขอรหัสเข้าห้องอันนี้คือฉากที่แบบแฮกเกอร์ขอรหัสเข้าห้อง
You thought I was one of you?
แล้วก็ ทุบห้องเข้ามา แต่ว่า ไออุปกรณ์ที่ใช้ในการแฮ็กเข้ามาในห้องนี้ติด IP tracker
You shouldn't have used
เท่มาก
an IP transmitter.
เห็นไหมว่าอันเนี้ยนายใช้อุปกรณ์ที่ฉันวางสนุกเอาไว้นะทำให้นายถูกเปิดเผยหน้าตาออกมา
You taught me.
เจอแล้วนายอยู่ที่ไหน โดนรวบกันแบบนี้ นั้นทำได้ดีมาก ดูฉากนี้พอเลนหน้า ก็เห็นหน้าจริง
Now we are even.
ๆนะเท่จัด Who Am I ผมว่าเป็นหนังที่ใช้ได้นะผมเพิ่งนั่งดูแบบตัวเต็มเมื่อวานนะผมว้าวก็เอาไปเลยครับคะแนนเต็มแต่ว่ามีเสียงจู้จี้จู้จี้หัก2ใช่ไหมเมื่อกี้มีอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ Netflix มีไปดูได้จริงๆมันก็มีช็อตที่แบบไอ้อย่างเงี้ยไม่มีหรอกแบบ map อะไรอย่างเงี้ยนะครับ interface นี้ก็ไม่ติงไม่ตรงไม่จริงแต่ว่า ถือว่าเป็นหนังแฮกเกอร์ที่ทำได้ดีนะครับวิธีที่ใช้แฮกนะทุกคนเรื่องนี้เนี่ยเขาไปแฮกไอ้ตำรวจสากลซึ่งการแฮกตำรวจสากล มีไหมวะคือเรื่องนี้เนี่ยมันสอนเราได้มันเห็นภาพว่ากลุ่มแฮกเกอร์เวลาจะโจมตี facility อะไรบางอย่างเนี่ยบางทีมันต้องเข้าไปที่ตึกนั้นด้วยมันต้องแบบ physical access อะคือคุณต้องเข้าไปอยู่ในตึกนั้นเพื่อที่จะเสียบอะไรบางอย่างใช่ไหมแล้วนี่ก็คือเขาเล่านะว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็ไปคุ้ยขยะก่อนเขาจะแฮกยูโรโพลนะตำรวจสากลตำรวจยุโรปแล้วเขาทำยังไงเขาเริ่มจากการไปคุ้ยขยะก่อนคุ้ยขยะหาอะไรหา connection ว่าแบบคนที่ทำงานที่เนี่ยที่มีสิทธิ์ในการ access อะไรบางอย่างเนี่ยเขาคือใครเป็นอะไรชื่ออะไรเสร็จแล้วก็รู้ว่าอ๋อคนเนี้ยส่งจดหมายหาหลานชื่อนั้นชื่อนี้ก็ปลอมตัวเป็นหลานเสร็จแล้วก็ ส่งอะไรให้บางอย่าง ส่งอะไรให้บางอย่างเสร็จแล้วปุ๊บเขาเสียบ เข้าคอมพิวเตอร์หรือแบบส่งลิงก์ให้กดว่าแบบปลอมตัวเป็นหลานแล้วส่งอีเมลมาแล้วส่งลิงก์รูปแมวให้กดพอกดเสร็จปั๊บคอมพิวเตอร์นั้นโดน แล้วคอมพิวเตอร์เครื่องที่เจ้าหน้าที่คนนี้ใช้เนี่ยก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรมากนึกออกไหมเขาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับล่างแต่ว่าสิทธิ์ที่เขามีคือสิทธิ์ในการ กำหนดการเข้าออกตึก แบบของพวกพนักงานทำความสะอาดเขาก็ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยในการ generate พวก credential ของพนักงานทำความสะอาดเสร็จแล้วพอเขาได้บัตรพนักงานทำความสะอาดเขาเข้ามาตอนกลางคืน เขาเข้ามาตอนกลางคืนเขาเข้ามาเลยเสร็จแล้วพอเข้ามาปั๊บเนี่ย ก็ทำดีนะมีคนนึงลงแล้วก็ลบภาพกล้องวงจรปิดใช่ไหมแล้วก็คนนึงเข้าห้องเซิร์ฟเวอร์คนนึงเข้าห้องเซิร์ฟเวอร์ไปทำการดาวน์โหลดไฟล์อะไรบางอย่างแล้วก็วางไวรัสเป็นแบบว่าตอนเช้ามาตอน 8 โมงเช้าปรินเตอร์ทุกเครื่องสั่งปริ้นพร้อมกันเป็นโลโก้ทีมตัวเอง เท่ปะ เท่ไหม ก็เท่ดี ก็คือปริ้นมาเต็มแต่ว่าจริงๆแล้วห้องปรินเตอร์แบบนี้เวลาปริ้นมันก็คงจะกระดาษมันคงจะไม่กระจุยกระจายแบบนี้ป่ะแชทมันก็ออกมาเป็นมันออกมาเป็นฟอนต์ออกมาเป็นรีม ใช่ไหม ก็คงจะไม่เลอะเทอะเท่านี้แต่ว่านี่มันก็หนังอ่ะมันก็แบบว้าวเท่จัดเลยว่ะใช่ไหมแต่ว่าของจริงคือ <laughs> น่าจะออกมาเป็นตั้งแบบนี้แล้วก็คาอยู่ที่ปรินเตอร์ไม่ได้ตกพื้น คือจะให้สรุปเลยนะครับว่าเกมกับแฮกเกอร์เนี่ยมันแบบว่ามันเกินเบอร์ไปมากนะในโลกแห่งความจริงกับแฮกเกอร์ในเกมเนี่ยมันต่างกันมากนะครับถ้าให้คะแนนความสมจริงนี้ต้องบอกไปเลยว่าได้1ได้2กันทุกเกมนะครับยกเว้นอยู่เกมเดียวก็คือ Honkai Starrail สปอนเซอร์ของเรานะครับถึงแม้ว่าความสมจริงจะได้2คะแนนแต่ว่าเป็นสปอนเซอร์ของเราเอาไปอีก15รวมกันเป็น17เต็ม10ครับผม Honkai Starrail นะครับโหลดได้แล้ววันนี้นะครับมีลิงก์ลง อยู่ใต้คลิปแล้วก็มีในส่วนของโค้ดที่เอาไว้แจกของกันด้วยนะอยู่ใต้คำอธิบายวิดีโอ ใช่ไหม Honkai เกมดี17เต็ม10รถไฟฟ้าสายใหม่ เออ โอ้เล่นกูเกือบสุดเลย อ่ะ ทีนี้กูยังต้องมาลุ้นอีก กูยังต้องมาลุ้นอีกว่ามึงเป็นใคร